สาวๆ จะทำอะไรกันคะโรงเรียนเสริม
ตรวจเอ ที เค พี่จะกลับบ้านค่ะ
เออ นี่คือชุดของ เอ ที เค เนาะลุงเนาะ วิธีตรวจแบบที่เนี่ย เราจะมีผู้เชี่ยวชาญ มาจากอังกฤษ <laughs> อุปกรณ์ชุดนี้มาจากประเทศอังกฤษค่ะ ลูกๆเอามาฝากเนาะก็เอา
มาแล้ว
ไปเอาเอาเอาแอลกอฮอล์มาล้างน้ำลูกหยิบแอลกอฮอล์มาล้างมือด้วย ลูกหยิบแอลกอฮอล์มาล้างมือ ซุ่มนางอยู่ขึ้นนางงามเถอะปะ ฮะ
เอามาแล้วหมามีเอาไปเลยค่ะค่าไฟ
เอ อ เอา ล้างมือน้ำเด้อลูกเด้อล้างมือด้วย เบิ่งวิธีตรวจ เอ ที เค ลูก อีหล่ะบ่เอากล้องมาถ่ายภาพนิ่งนำบ่ลูก เอากล้องมาถ่ายภาพนิ่งนำบ่ บ่เป็นหยังคันถ่ายอันนี้แม่ก็เอาแค่ตรงนี้ก็ได้นี่ลูก แม่ก็ไปอย่างนี้ในได้อยู่ลูก ตอนนี้คุณหมอก็กำลัง เลี้ยงอุปกรณ์พุ่นนะคุณหมอกำลังเลี้ยงอุปกรณ์
จิ้มเองนะ
น้อยจะจิ้มเองได้ไงไม่รู้
ไม่เคยท
อืม
เข้าไปลึกๆในโพรงจมูกอะ
บ่ซันเอิ้นพุ่นน่ะเอิ้นผู้เชี่ยวชาญ
พ่อเอิญพ่อ
เออเอิ้นเอิ้นพ่อมาดิ
เออพ่อเคยวัดไปเรียก
มาพ่อมา
ไปดิ
พ่อมาอืม
ไปเรียกพ่อมา
ไม่กล้าจิ้มกันนะ
จิ้มไปเลย
เออ
หนูจิ้มเองให้
ไม่ค่อยเห็นว่าเขาจะ
แย่เข้าไปแบบคอไปคอ
ยับตัวออกมาอีกนิดนึง
ว่ามันแย่เลย
ไปเอิ้นพ่อมาลูกเอิ้นพ่อมา
แย่เข้าไปจังไหนเข้าไปแล้วก็
พ่อไปเรียกพ่อมาแล้ว
เออเอิ้นพ่อมาวัดให้
ควนนิดนึง เนี่ยเข้าไปในหูดังนะ
เออ จนฮอดข้อมันแสบ